คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องเมียแต่ง ซึ่งในวันนี้ได้มีการหนีฝนจากข้างนอกย้ายมาถ่ายทำกันภายในบ้าน แต่ก็เหมือนหนีเสือปะจระเข้เพราะต้องมาเจอกับสภาพอากาศที่แสนจะร้อนอบอ้าว ทีมงานจึงต้องคิดหาวิธีที่จะช่วยนักแสดงให้ผ่อนคลายจากความร้อนเพื่อจะได้มีสมาธิในการทำงานต่อไป
แล้วก็ไส้กรอกอะไรไหมขอสักแครอท
อ้ออ้อ แทนที่เอามาให้กินแล้วจะกลับไปถ่ายทำกันต่อ ถ้ากลับมานั่งกินกันอย่างเป็นล่ำเป็นสันเลยเนี่ยนะ แอะทีมงานคะ ดูท่าจะคิดผิดซะแล้วล่ะค่ะทีมงาน
โอ้เอาแครอทมาฝาก อยากให้เธอได้กิน หากมีวิตามิน ไม่ต้องกินหัวแผ่น
คุณผู้ชมคะ หลังจากที่แครอทหมด นักแสดงก็เริ่มมีอารมณ์ในการทำงานขึ้นมาเล็กน้อย ฉากต่อไปโลมผู้เป็นพระเอกต้องทำโทษเด็กด้วยการตี และด้วยสรีระที่ต่างกันลิบลับจึงทำให้โลมนั้นต้องยั้งมือในยามตี อ้ออ้อ เสียงดังฟังชัดใส่อารมณ์สักขนาดนี้ ให้ยั้งมือตรงไหน แอะละโลมคะ ปกติเนี่ยเป็นคนเกลียดเด็กใช่ไหมคะโลม